สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมของชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีกันย์ท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะจ๊ะก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะชาวกันย์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับคนคนนี้สร้างประเด็นหรือสร้างแต่เรื่องราวตลอดเวลา แต่คุณก็รู้แล้วว่าเขารักคุณนะครับ แต่ว่าบางครั้งบางจังหวะเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเขาสร้างประเด็นสร้างเรื่องหรือเอาแต่ใจจนคุณรู้สึกเบื่อหน่าย มากๆเลย แต่ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้เองคุณก็รู้สึกในอดีตที่ผ่านมาคุณก็รู้สึกว่าคุณคือไม่ใช่แค่เรื่องเข้าอย่างเดียว เรื่องปัญหาเรื่องเรื่องงงเรื่องงานก็เข้ามาบดังบเดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ช่วงปัจจุบันล่ะ สิบหก ตุลาคมเป็นยังไงบ้างเนาะ เออ สิบหก ตุลาคมช่วงนี้เขาก็ทำตัวน่ารักขึ้น เอาอกเอาใจทำตัวดีๆขึ้น มันทำให้คุณรู้สึกมีความสุข แล้วบางครั้งบางคราบางทีคุณเหนื่อยๆมันก็ยังมีเขาอยู่ข้างๆ มันทำให้คุณรู้สึกเออยังโชคดีนะ มีเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นะ แต่คุณเองก็ยังไม่ค่อยไว้ใจเขาหรอก เพราะคุณรู้ดีว่านิสัยเขาเป็นยังไงนะครับ นะ ว่าเขาทำอะไรอยู่บ้าง ส่วนเขาเองก็มีความหึงหวงคุณก็ไม่ได้ไว้ใจคุณเหมือนกัน ตามสืบตามส่องคุณอยู่เงียบๆเหมือนกันว่าคุณอะไปมีใครนอกใจเขาหรือเปล่านะครับ เหมือนต่างฝ่ายต่างต่าง มีความกลัว มีความวิตกกังวลในบางเรื่องในแต่ละมุมมองไม่เหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดจะคิดยังไงต่อกันเนาะ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คุณเองก็ก็รู้แหละนิสัยเขาเป็นยังไงรู้ดีทุกอย่างแหละแต่ว่าคุณเองก็ยังยังยังรู้สึกดีว่าที่มียังมีเขาอยู่ข้างๆอยู่นะครับแล้วก็ยังรู้สึกดีและรู้สึกขอบคุณที่เขายังทำดีกับคุณบ้างในบางจังหวะนะแต่ก็ยังไม่ได้ไว้ใจเต็มร้อยหรอกนะครับนะช่วงนี้แต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกเออถ้าช่วงนี้มันดีก็ปล่อยมันก็ไปปล่อยไปก่อนแล้วกันตามเรื่องตามราวนะไม่อยากไปอะไรมากแต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองเนี่ยค่อนข้างแบบรู้สึกว่าคุณมีอะไร หรือเปล่าคุณไปเจอคนนู้นคนนี้คุณนอกใจเขาหรือเปล่าคุณแอบทำอะไรลับหลังหรือเปล่ามีความลับอะไรหรือเปล่าตอนนี้เขาพยายามตามสืบตามส่องคุณแล้วคุณเขาเองก็ไม่ค่อยเชื่อใจคุณเพราะเขามองว่าคุณเองอ่ะ แบบมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจฉะนั้นก็กลัวว่าคุณจะนอกใจหรือเอ่อตีตัวออกจากจากเขาไปนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเอ่อกันย์บางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมก่อนละกันช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้ชาวกันย์ก็รู้สึกเออก็ทำงานไปได้เรื่อยๆมีงงมีงานเข้ามาทำเขาเองก็ยังทำตัวน่ารักแต่คุณเองก็ไม่ค่อยเชื่อนะว่าเขาเอ๊ะมีแผนอะไรหรือเปล่าทำตัวผิดปกติไปในช่วงนี้แต่ว่าเขาเองก็ยังไม่ได้สร้างเรื่องสร้างราวอะไรนะครับช่วงนี้เขายังทำตัวค่อนข้างน่ารักอยู่เนาะและช่วงนี้เองเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า มาเออมาอ้อนหรือทำตัวพฤติกรรมเอ่อ ทำตัวดีๆน่ารักอ้อนๆคุณเกิดขึ้นนะเพราะตอนนี้เขามองว่าคุณเองก็มีปัญหาหลายเรื่องเข้ามาก็อยากให้กำลังใจคุณนะครับในช่วงนี้แล้วก็ระหว่างวันที่เอ่อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะช่วงนี้นะครับคุณเอง จะได้มีโอกาสเดินทางไปนู่นไปนี่ออกสังคม หรือบางท่านบางคนได้รับชื่อเสียงและความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินเข้ามาในช่วงนี้นะครับ มันทำให้เขาเองรู้สึกเขาเรียกอะไรอะมีความหึงหวงไม่ค่อยไม่ค่อยไว้ใจคุณ แล้วก็ตามสืบตามดูเรื่องราว ของคุณอยู่ว่าคุณอะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า บางท่านบางคนเนี่ยเขาพยายามแสดงตัวชัดเจนเลยว่าเนี่ยคุณอะเป็นของเขานะ เป็นแฟนเขานะ เพื่อสกัดดาวรุ่งไม่ให้ใครมายุ่งไม่ไม่ให้ใครมายุ่งกับคุณนะครับ เกิดขึ้นในช่วงนี้ มันมันคุณก็รู้สึกแย่บ้างบางทีแบบว่าเฮ้ยทำไมต้องออกตัวแรงขนาดนี้ด้วย มันดูไม่งามดูไม่ดีไปหรือเปล่านะ แต่เขาก็ไม่แคร์เนาะนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกันไว้แค่นี้เนาะ ชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ